ไปเห็นเขาเฮ็ดหยัง เริ่มเว้าตั้งแต่ที่แรก
ยาย ยายก็ย่างไปย่างดูย่างดูเขาบอกว่าเขาเก็บของ
ครับครับ
เก็บของกูก็ว่า เบ่ง เบ่งออกมากับออกพวกออกมาออกมาจังไงจังที่ก็ว่า แต่มันก็ออกมาพร้อมกันยังไงทั้งสอง บักหนาก็คือบักหนาคน อีหยังจังที่ก็ว่าล่ะ
เป็นหยังเขาคลอดลูกมาเป็นอีหยังครับ
เป็นคือควายเนี่ย
โอ้ คลอดลูกออกมาเป็นควายสองตัว
ว่าควาย
เป็นแฝดบ่ครับ
มันแฝดที่มันจะออกพร้อมกันเลยพวกออกมากับเฮี้ยงกันใส่ลายอยู่ทั้งสอง
หุย
ฝันหยังจังสี่เหรอเกิดมาอายุปานนี้อ่ะ
ครับ แล้วผู้หญิงที่คุณยายฝันเห็นที่ว่าคลอดลูกนี่เป็นผู้ใดครับ
ก็ว่าลูกสาวเนี่ย ก็
ลูกสาวของคุณยายบ่ครับที่ฝันเห็น
ก็ว่าลูกอ่ะก็ว่ามึงปวดท้องบ่ ปวดท้องกะ เบ่งก็ว่าจังสี่เบ่งผักออกมาผักเกลือกออกมาทั้งสองเฮี้ยงกันออกมาเลยคู่กันพ่อดีออกมา
ครับ
เฮี้ยงกันเขาก็พวกออกมาถึงเรียบบางนี่
ครับครับ อืมแต่คลอดออกมานี่ลูกนี่กลายเป็นควายหน้าตาเป็นควายเลย โอ้ ครับครับ
คุย
แล้ว ถ้าคุณยายตีตัวเลขให้ท่านผู้ชมนี่คุณยายตีได้เลขใดครับคือคุณยายฝันซ้ำนี่แม่นบ่ครับ
ฝันซ้ำนี่อ่ะยายก็ว่า432บ่
ขอบคุณยายทองม้วนแล้วก็เขยอีสานใต้มากนะคะ ที่เล่าความฝันให้ฟังนะคะ เป็นความฝันที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่เล่าต่อเราก็ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราอยากเล่า <laughs> เพราะว่าฝันเนี่ยเป็นฝันแบบเหมือนเป็นนิทานนะคะ นิทานปรัมปราไงเหมือนแบบสโหนน้อยเรือนงาม หรือไม่ก็เรื่องของอะไรนะที่แบบว่าคลอดลูกเป็นปลิงคลอดลูกอะไรเนี่ยสมัยแบบหนังจักรจักรวงศ์ๆนะคะ ละครจักรจักรวงศ์ๆอ่ะเหมือนเดะเลยประมาณนั้นนะคะ ก็เหมือนแบบนิทานปรัมปราไงก็คือแบบเป็นเรื่อง เหลือเชื่ออะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้จะเกี่ยวกับนิทานนะคะแล้วทีนี้ในฝันก็คือคุณยายเนี่ย ลูกสาวของคุณยายเนี่ยปวดท้องจะคลอดนะคะ แล้วคุณยายก็บอกว่าอ้าวเบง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 ปรากฏว่า ลูกสาวก็เบ่งพรวดออกมาเลยนะคะโอ้ยออกลูกมาเป็นหน้าตาเป็นควายเลยนะคะสองตัวเลยนะคะ เป็นหน้าควายหน้าตาเป็นควายสองตัวเลยนะคะยายบอกว่าอายุ80แล้วฉันก็ยังไม่เคยจะเห็นแบบนี้มาเลยนะ ไม่เคยจะฝันแบบนี้เลยนะ ฝันของคุณยายนะคะ เป็นฝันที่ดีมากเลยนะคะ เราก็มาแปลความฝันกันนะคะ เพราะว่าฝันของคุณยายเนี่ยจะเกี่ยวกับ ลูกเทพ ลูกเทพอะไรอะเห็นไหมเห็นไหมเขาบอกว่าเห็นไหมออกลูกเป็นควายอะเห็นไหมเห็นไหมเขาบอกว่าเบ่งไงเราจะดูจากตรงคำว่าเบ่งนะคะ เบ่งเนี่ยเอาเบ่งลูกเทพส่วนใหญ่มันจะเบ่งไงแล้วพอมันเบ่งปุ๊บมันก็บอกว่าเฮ้ยคุณรู้ไหมผมเป็นลูกใครคุณรู้ไหมเฮ้ยพ่อฉันอะเป็นแกรู้ไหมพ่อฉันเป็นใครตายแล้วไอ้พวกเนี้ยพวก ลูกเทพนะมันจะโง่ไง <laughs> เท่าที่รู้นะคะ เด็กลูกเทพนะคะ มันจะโง่ไงมันเขาก็เลยออกลูกเป็นควายไงอันนี้เขาเป็นการเปรียบเทียบเขาเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ว่าเบ่งนะไอ้พวกเบ่งเบ่งนะคะเขาเรียกว่าลูกเทพไอ้ลูกเทพเนี่ยมันจะแบบกลางนะคะ มันกลางมันหูยมันจำพ่อแม่ไม่ได้ ไม่รู้มันโง่หรือว่ามัน ไม่รู้ว่ามันโง่หรือมันอะไรนะ เพราะว่าถ้าทาง สมัยก่อนหรือเป็นคำเปรียบเทียบนะคะ ว่าเปรียบควายเนี่ยควายโง่ไงจริง ๆ ควายไม่ได้โง่นะ จริง ๆ ควายจริง ๆ แล้วเนี่ยควายไม่ได้เป็นสัตว์ที่โง่เปล่า ควายไม่ได้สัตว์ที่โง่เลย เพราะว่าถ้าเกิดควายโง่นะก็คงจะไม่เดินนำหน้าคนนะ เพราะว่าเวลาไถนาเนี่ยคนก็เดินตามเขาอะต้อยต้อยต้อยเห็นไหมจริง ๆ ควายไม่ได้โง่แต่ทีนี้มันการเปรียบเทียบเป็นการเปรียบเทียบควายที่เขาบอกว่าควายโง่เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไม่พูดไม่จาไงตัวควายนะ สันเขาเรียกว่านิสัยของควายเขาไม่พูดไม่จาเขาจะแบบกินหญ้าอะไรของเขาไปเนิบเนิบนะแล้วเขาแต่เขามีความคิดนะเขามีความคิดที่ดีแล้วเขาเป็นคนที่อดทนด้วยนะควายนะคะเขาก็เลยเปรียบเทียบควาย เปรียบเทียบคนว่าโง่เหมือนควายประมาณนั้นนะคะ แล้วทีนี้ที่มีคุณยายบอกว่าเบงเบงเบงก็หมายความว่าไอ้ลูกเทพเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะกลางไงมันจะกลางแล้วก็มันก็จะจำพ่อแม่มันไม่ได้ไงมันลืม หรือว่ามันไม่รู้จักพ่อแม่ก็รู้ชอบไปถามคนนั้นคนนี้ มึงรู้ไหมกูลูกใคร มึงรู้ไหมกูลูกใครน่าได้ยินบ่อยใช่ไหมมึงรู้ไหมกูลูกใคร ขนาดมึงยังไม่รู้เลยกูจะรู้หรือว่า นะประมาณนั้นนะคะคำว่าเบ่งนะคะแล้วทีนี้คุณยายเนี่ยคุณยายเป็น ผดุงครรภ์เลยค่ะ <laughs> คุณยายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผดุงครรภ์เลยนะคะ เพราะว่าคุณยายเนี่ยแย่งซีนเป็นหมอตำแยเลยนะคะแย่งซีนก็คือ unseen unseen นะคะ แย่งซีนหมออนามัยนะคะ หมออนามัย เพราะว่าคุณยายเนี่ยเป็นหมอตำแยเลยนะคะ แย่งซีนหมออนามัยนะคะเขาเรียกว่า unseen แล้วทีนี้หมออนามัยก็หมายความว่าวันที่ 14 กันยายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันหมออนามัยนะคะ เป็นวันหมออนามัยแห่งชาติ หมออนามัยแห่งชาตินู้นเขาบอกเขามีบทความนะคะเขามีบทความเมื่อพ.ศ. 2554 นะเขาบอกว่าเนื่องในโอกาสครบรอบ 99 ปี 99 ปีนะคะ ความดีของหมออนามัยที่มีหัวใจของความเป็นมนุษย์หมออนามัยนะคะเนี่ยควายตัวเนี้ยเขาเรียกว่าหมออนามัยนะคะ เป็นตัวแทนว่าหมออนามัย เพราะว่าควายคือเลข 14 ไง วันอนุรักษ์ควายไทยเลข 14 เดียวก็คือวันที่ 14 กันยายนเนี่ยก็เป็นวันหมออนามัย แต่ ควายเนี่ยคือ14 พฤษภาคมเป็นวันอนุรักษ์ควายไทยเขาก็เลยบอกว่าวันที่14มันเลขเดียวกันไงพอเลขเดียวกันปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าความเป็น99 ปีความดีของหมออนามัยที่มีหัวใจของความเป็นมนุษย์ เขาก็เลยสร้างเรื่องฝันขึ้นมานะคะให้คุณยายทองม้วนฝันนะคะฝันเนี่ยเป็นการสอนเรานะคะสอนเราเกี่ยวกับลูกเทพ ชอบเบ่งไอ้พวกกลางนะคะแต่ทีนี้ ลูกเทพอันเนี้ยก็หมายถึงดีอันนี้ดีนะคะก็คือกรมสมเด็จพระเทพ เขาหมายถึงกรมสมเด็จพระเทพเพราะว่าพระเทพนะคะเป็นลูกเทพนะคะลูกเทพก็คือพระองค์ประสูติวันที่2 เมษายน 2498ลูกเทพนะคะลูกเทพคนนี้พระกรมสมเด็จพระเทพนะคะเป็นดีค่ะท่านพระองค์เป็นผู้ที่ทำงาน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 ไม่เคยหยุดไม่เคยมีวันหยุดเลยนะคะกรมสมเด็จพระเทพนะคะแต่ไอ้ลูกเทพไม่ใช่นะไอ้ลูกเทพพวกเนี้ยมันกลางนะคะมันนิสัยไม่ดีมันจำพ่อแม่ไม่ได้ต้องถามเขาบอกว่ามึงรู้ไหมกูลูกใครตายแล้วขนาดมึงยังไม่รู้แล้วกูจะไปรู้หรือวะ อันนั้นเป็นคำ ไว้เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ ผิดใบผิดใบอันนี้ ก็มีอย่างนี้นะคะวันหมออนามัยที่เป็นวันที่14 กันยายน 2455 นะคะต้อง เมื่อหลายร้อยปีมาแล้วนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วสีนะคะท่านพูดไว้ในเรื่องนี้ไว้ในเรื่อง ที่มีการเผยแพร่บทความนะคะ ปี 2554 นะคะท่านประเวศ วสีนะคะท่านพูดไว้นะคะว่าหมออนามัยเปรียบเหมือนปลา ปลวงประชาเปรียบเสมือนน้ำทั้งสองอย่างนี้จะต้องอยู่คู่กันจะขาดอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้ นะคะอันนี้นะคะจากอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลจากสาธารณสุขสอยดาวนะคะที่เผยแพร่เมื่อวันที่14 กันยายน 2556 นะคะก็นานมาแล้วนะคะที่มีการเผยแพร่เลยทำให้อ๋อเราก็เลยได้ความรู้นะคะเราได้ความรู้ว่าหมออนามัยนะคะท่านประเวศ วสีเปรียบว่าหมออนามัยเนี่ย เปรียบเสมือนปลานะคะปวงประชาเปรียบเสมือนน้ำจะคู่กันอยู่นะคะใครที่ฝันเกี่ยวกับปลาเกี่ยวกับน้ำนะคะอันนี้เลยนะคะก็หมายถึงวันหมออนามัยแห่งชาตินะคะแต่ทีนี้หมออนามัยเนี่ยเราจะไม่ใช้นะคะเราไม่ได้ใช้เนื่องจากว่า มันมีฝันอื่นนะคะที่เราจะต้องแปลความเรื่องของสุกดิบนะคะสุกดิบก็คือก่อนที่จะวันที่14ก็คือวันที่13นะคะใครจะเอาเลข14ก็ได้นะคะเผื่อพลาดเผื่อกลัวใช่ไหมคะใครจะเอา14ก็ได้นะคะแต่ความหมายของฝันงวดเนี้ยจะเกี่ยวกับเลข13เนื่องจากว่าจะต้องเกี่ยวกับวันศุกร์ดิบก็คือ แล้วก็วันฮาโลวีนมันจะเกี่ยวกับวันฮาโลวีนก็คือวันที่ 31 แล้วก็เขาเรียกว่าก่อนเป็นวันปีใหม่ แล้วก็วันที่เกี่ยวกับวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษานะคะ วันเข้าพรรษาก็คือวันที่ 14 นะคะ แต่ทีนี้ก่อนที่จะเข้าพรรษาเนี่ยวันนั้นนะคะ วันอาสาฬหบูชาค่ะมันคือทุกฝันนะคะจะตกที่เลข 13 นะคะใครจะเอา 14 ก็ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรแต่ดร.แต๋วจะบอกเลยนะคะว่ามันคือเลข 13 นะคะ งวดเนี้ย แล้วทีนี้ท่านประเวศวสีนะคะ ท่านเกิดวันที่ 5 สิงหาคม 2475 อายุ 89 ปีนะคะ สำหรับคลิปของคุณยายม้วนนะคะ คุณยายทองม้วนเนี่ยเขาก็ฝันเขาก็สอนเราในเรื่องของการเบ่งนะคะ <laughs> ไอ้พวกมันมีพวกเบ่งนะคะ มันคือลูกเทพมันมีฝันอื่นที่บอกเรื่องลูกเทพ มันไม่ใช่ฝันนี้ฝันเดียวนะคะ มันมีฝันอื่นนะคะ ที่บ่งบอกถึงการเป็นลูกเทพนะคะ อย่างเช่นฝันของพี่นางเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังต่อนะคะ มันคือลูกเทพลูกเทพที่ไม่ค่อยจะดีนะไอ้พวกกลางนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เลขเดิมค่ะ 13 789